คนไทยเราก็ต้องคุยกัน <laughs> ใจเย็นใจเย็น นี่นะคะ มันก็จะมีก้างตรงนี้นิดๆนะ เสร็จแล้ว ไหนๆมือเลอะแล้วก็แกะอันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เอาไม้เสียบเอาไม้ออก ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ฝากขอบคุณเขามากๆเลย ขอบคุณด้วยนะคะที่ แวะมาให้กำลังใจบ้านเก๋ๆนะคะ Thank you so much นะคะ พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลพามากิน มะเขือเผา <laughs> พี่เปิ้ลมาค่ะ พี่เปิ้ลสวัสดีทักทายทุกบ้านเลยนะคะ จากพี่เปิ้ลนะคะ พี่เปิ้ลมีเรื่องเล่านะคะ ตอนเย็นๆก็ไปฟังนิทานบ้านพี่เปิ้ลกันนะคะ ก็จะมีไปฟังไปอะไรนะ ตื่นทำบ้านท่านหมื่นนะคะ แล้วก็ตอนช่วงเช้าก็ บ้านน้องเอสนะ ตื่นทำ ไปไม่ค่อยทันแล้วเวลามัน กะเวลาไม่ค่อยถูก นี่นะคะ ผมบอกว่าให้แกะใจเย็นๆ เดี๋ยวโดนไอ้นี่มันก็ จะไม่สวย ใช้เล็บก็ไม่ได้นะดูดิถ้าใช้เล็บมันก็ ออกมาเป็นอันๆนี้เลย โอ้ย ใครอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ ขอบคุณนะคะ ปอยเต้ ปอยเต้สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะคุณซีนีปอยเต้ทักทายทุกบ้านนะคะน้องดา น้องดาก็ ปอยเต้สวัสดี ทักทายกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ บังเขาแอบอยู่มั้งบังแต่บังขึ้นไลฟ์มั้ง วันนี้ขึ้นช้ายังไม่ได้ลงเลยมั้ง นะปอยเต้ ปอยเต้ ปอยเต้สู้ๆนะปอยเต้ขึ้นไลฟ์ด้วย จะขึ้นวันไหนบอก ยังไม่กะเวลาไม่ได้ใช่ไหมไม่มีเวลาใช่ไหม ก็แวะไปให้กำลังใจปอยเต้กันนะคะ น้องเขาต้องเก็บเวลาใหม่หมดเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณป้าควรนะคะ ขอบคุณน้องดา ขอบคุณยายเล็กนะคะ โยโย่ <laughs> เก๋ก็งมอยู่กับมะเขืออยู่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่เก๋เอาไม้เสียบไว้ไม่ให้มันงอ วันก่อนก็ทำอะไรนะ เมนูปลาเผา ครั้งล่าสุดนี่มะเขือ5 ใบเลย แต่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรอกนะ ทำคลิปไว้ยังไม่มีเวลาทำเลย มะเขือ5 ใบปลา2 ตัว ทำคลิปไอ้ทำขึ้นไลฟ์ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเนี่ยมันต้องไปอยู่กับเตาอ่ะ แล้วเราก็เดินไปเดินมาเนาะไม่ได้ มันเหมือนครั้งเนี้ย ดูดิ Thank you so much hello my friend ขอบคุณนะคะยายเล็ก ขอบคุณน้องดานะคะยายเล็กตั้งเวลาไหม ตั้งเวลาไหมคะยายเล็กยายเล็กตั้งเวลาเลยค่ะ ตามที่น้องดาบอกนั่นแหละ เมื่อเช้าก็ไปฟังน้องดาพูดอยู่แต่ว่า พอตั้งเวลาเสร็จแล้วเนี่ย หน้าจอมันก็จะหายไปใช่ไหมน้องดา ถ้ายังไม่ถึงเวลาน่ะ พอถึงเวลานี้เราก็มากดเข้าตรงที่เราไลฟ์ใช่ไหม ใช่ไหม ตอนแรกพี่ตกใจว่ามันหายไปไง โอเค สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่มะเขือ2 ลูก2 ใบ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือแป๊บหนึ่งได้มาทำต่อนะคะ ยายเล็กบอกตั้งเวลา ตั้งเวลาไหมคะยายเล็ก